สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าแล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าจะมาพูดถึงราหู ซึ่งดาวราหูมันไม่ใช่ดาวนะคะราหูนั้นในโหรไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนกลางจัดให้ครองราศีกุมธาตุลมที่จริงแล้วราหูคือจุดตัดระหว่างวิถีโคจรของจันทระกับรวิมักไม่ใช่ดาวไม่มีราศีครองเป็นเพียงเงาดำมืดแต่มีผลทางพยากรณ์ในโหราศาสตร์ไทยมากในตำนานพระเคราะห์ของโหรไทยและอินดูกล่าวว่าพระอิศวรสร้างขึ้นจากผีหัวผีขโมดสิบสองหัวมาป่นและพรมด้วยน้ำอมฤตก็เลยกลายเป็นพระราหูผู้ทรงฤทธิ์ไปแสดงอำนาจทางโมโหโทโสโกรธง่ายหายเร็วเจ้าอารมณ์มีความลุ่มหลงมัวเมาชอบยอขี้สงสารหน้าผากเหลี่ยมปากมนผมหยิกเจ้าชู้นักเลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะนั่นก็เป็นลักษณะของเอ่อราหูซึ่งจะ ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเวลา ศูนย์เก้าจุดสี่สี่ นาฬิกาซึ่งดาวราหูนั้นนะคะจะอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งไม่มีการเดินผิดปกตินะคะแล้วก็เมื่อจะเข้าบ้านตนเองในครบรอบสู่ราศีต่างๆทั้งสิบสองราศีมาเข้าบ้านตนเองก็ใช้เวลาประมาณสิบแปดปีนะคะเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรด้วยเพราะเข้าบ้านตนเองก็เป็นตำแหน่งเกษตรมีความอุดมสมบูรณ์มีความสะดวกสบายมีความที่อยู่เย็นเป็นสุขมีความแบบประมาณว่าถ้าอยู่เราอยู่นึกสภาพว่าเราอยู่บ้านตนเองเรามีความสุขไหมเราไม่ต้องไปเช่าบ้านอยู่เราไม่ต้องไปประมาณว่าอยู่อพาร์ตเมนต์หรือไป อยู่บ้านเพื่อนเราอยู่บ้านตัวเองเรามีความสุขเรามีความมั่นคงใช่ไหมเพราะว่าเรามีบ้านนึกถึงเรื่องของความเป็นเกษตรไว้นะคะเกษตรก็คือความมั่นคงความสมบูรณ์ความมั่นใจนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าดาวราหูจรเข้าไปสู่ ดาวพื้นดวงเดิมของคุณไปกระทบกับดาวพื้นดวงเดิมของคุณที่อยู่ในลัคนาราศีนะคะแต่ละลัคนาราศีหรือว่าไปปะทะกับดาวจรที่มันจรเข้าไปก่อนก่อนที่ดาวราหูจะจรเข้าไปนะคะจะได้เกิดเรื่องราวอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะถ้าราหูจรถึงลัคหมายถึงลัคนาตัวตนตนุลัคนั่นเองนะคะจะมีความลุ่มหลงมัวเมาคนดูถูกทะเลาะกับลูกเมีย อย่าหลงคารมคนอื่นจะมีเคราะห์ในภายหลังทำดีได้ชั่วช่วยคนไม่ดีจรถึงดาวพระอาทิตย์จากที่อยู่เสียเงินสุขภาพเสื่อมมีอันตรายมีเคราะห์ต้องเดินทางย้ายที่ทำงานจรถึงดาวพระจันทร์ถูกทวงหนี้ได้คู่ของคนอื่นคนดูถูกกู้เงินให้เงินคนกู้กลุ้มใจเรื่องเงินจรถึงดาวอังคารเกิดอัคคีภัยของหายเดินทางไกลเหนื่อยเกิดทุกข์สุขภาพทรุดโทรมจรถึงพระพุธสุนัขกัดผ่าตัดเจ็บตัวเสียทรัพย์ถูกคดีจากที่อยู่จรถึงดาวพฤหัสบดีศัตรูปองร้ายได้ลาภภายหลังเพ้อฝันมีความหวังผู้ใหญ่ให้ลาภพบพระและเห็นพิธีกรรมจรถึงดาวพระศุกร์โรคเก่ากำเริบไฟไหม้ของหายระวังโจรกรรมจรถึงดาวพระเสาร์มิตรให้ลาภได้ลาภใหญ่ได้คู่จรถึงพระราหูเองนะคะถูกใส่ร้ายอันตรายเกิดโรคถูกล่อลวงฝันร้ายห้ามเดินทางจรถึงพระเกศมิตรมาหาอย่างไม่คาดฝันมีอุปสรรคได้ข่าวร้ายเห็นพิธีกรรมทางศาสนาจรถึงดาวมฤตยูมีเรื่องตกใจฝันร้ายไปยังที่แปลกวุ่นวายใจนั่นก็เป็นลักษณะของการที่ดาวดวงดาวราหูนะคะจรถึงดวงดาวต่างๆในรอบจักรวาลในแต่ละราศีหรือจรไปพบกับดาวดวงเดิมของคุณในแต่ละลัคนาราศีนะคะหรือไปกระทบกับดาวจรที่จรไปก่อนหน้านี้แล้วหรือจรตามหลังมาก็แล้วแต่นะคะจะเกิดเรื่องราวแบบนั้นซึ่งในคลิปนี้เราจะพูดถึงลัคนาราศีมีนนะคะลัคนาราศีมีนนั้นก็มีดาวตัวตนตนุลักษ์เป็นดาวพฤหัสบดีซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดเข้าสู่ภพเรือนไหนก็จะส่งผลเลื่อนดีๆให้กับภพเรือนนั้นนะคะ ชาวราศีมีนนั้นมีตัวตนเป็น ดาวพฤหัสบดีตัวตนตนุลักษ์นะคะแล้วก็อีกภพเรือนก็คือกรรมการงานการกระทำแล้วก็กรรมซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นในช่วงของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในภพเรือนพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์หรือคนภายในครอบครัวสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนในช่วงจังหวะนั้นเป็นหนึ่งปีต้นเป็นต้นไปนะคะก็จะมีเรื่องของการที่จะได้มาซึ่งลาภผลจะได้มาซึ่งเรื่องของการทำงานที่ภายในสำนักงานภายในร้านค้าภายในบริษัทภายในจะเป็นพนักงานประจำจะเป็นพนักงานบริษัทร้านค้าข้าราชการหรือเป็นอะไรก็ตามแต่หรืออาจจะทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของภายในครอบครัวร่วมกับคนรักคู่ครองหรือลูกหลานบริวารจะไลฟ์สดซื้อขายกันในโลกของโซเชียลมีเดียจะทำธุรกิจในเรื่องของการเป็นนายหน้าค้าขายอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็ตามแต่จะก่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวราศีมีนมีลาภผลผลประโยชน์ออกมามากมายนะคะ แต่ดาวราศีมีนในเรื่องตอนนี้คลิปนี้เราจะพูดถึงดาววินาศนะซึ่งเป็นดาวราหูนั่นเองนะคะแล้วดาวราหูนั้นนะคะก็ทับตัวทับตนชาวราศีมีนอยู่มาเกือบจะหนึ่งปีครึ่งแล้วแล้วเหลืออีกประมาณหนึ่งเดือนไม่ถึงเดือนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวประมาณวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา ศูนย์เก้าจุดสี่สี่ นาฬิกาดาวราหูก็จะย้ายออกจากชาวลัคนาราศีมีนไม่ทับตัวทับตนแล้วนะคะเข้าสู่บ้านของตนเองในภพเรือนวินาศนั้นได้ตำแหน่งเกษตรซึ่งสิบแปดปีจะมีหนึ่งครั้งที่เข้าบ้านตนเองก็เป็นตำแหน่งเกษตรมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งมีความในเรื่องของวินาศนะวินาศนะหมายถึงความเดือดร้อนความเสียหาย เรื่องที่มีที่มันไม่ค่อยดีก็คือเรื่องความเดือดร้อนความเสียหายเรื่องของอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะคะเรื่องต้องเข้าผ่าตัดอะไรแบบนี้เรื่องเดือดร้อนเดือดเสียหายหรือเรื่องของความวินาศหมายถึงความล่มจมหมายถึงความอะไรที่มันแบบไม่ดีนะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าแปลความหมายไปในทางที่ดีๆก็หมายความว่าอยู่เบื้องหลังปิดบังซ่อนเร้นหรือการทำงานที่คุณอยู่ลักษณะของการอยู่เบื้องหลังหมายความว่าคุณมีหัวหน้าคุณทำงานแบบลูกน้องอะไรแบบนี้อยู่เบื้องหลังของหัวหน้าหรือคุณอาจจะทำงานในโลกของโซเชียลมีเดียคุณทำขายโปรโมทผลิตภัณฑ์เพื่ออะไรก็ตามแต่แต่คุณไม่ได้ใส่รูปโปรไฟล์ตัวเองเป็นรูปตัวเองแต่คุณคอยกำกับอยู่ด้านหลังแล้วก็คือมีการรีวิวอะไรก็ใช้คนอื่นรีวิวหรือ รูปโปรไฟล์คุณก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณเป็นโปรไฟล์ก็ได้ด้วยนั่นก็คืออยู่เบื้องหลังหรือจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นโลกในโซเชียลมีเดียก็ได้เพราะว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น แพลตฟอร์มอะไรก็ตามแต่ TikTok YouTube หรือ Facebook หรือ Instagram หรืออะไรก็ตามแต่นะคะก็เป็นเจ้าของบริษัทต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศทั้งนั้นเลย หรือว่าคุณอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือคุณอาจจะไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะในช่วงหนึ่งปีครึ่งดาวราหูจะเข้าสู่ราศีใดราศีหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งไม่มีการเดินผิดปกติไม่มีการเดินวิปริตอย่างใดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวเข้ามาเป็นเกษตรในภพเรือนวินาศนะก็แสดงว่าต้องมีสองด้านต้องระมัดระวังด้านหนึ่งและอีกด้านหนึ่งก็จะส่งผลดีให้กับคุณถ้าคุณทำอะไรที่ถูกโฉลกก็หมายความว่าถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมเรื่องเกี่ยวกับที่ คือหมายความว่ามีรถยนต์ชนกันเสียหายคุณก็มาซ่อมแซมให้มันดีขึ้นหรือคุณทำงานเกี่ยวกับประกันวินาศภัยหรือคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการที่ช่วยเหลือการก่อเกิดอุบัติเหตุที่รถชนกันอะไรแบบนี้หรือเป็นการทำงานอยู่เบื้องหลังหรือการทำงานแบบประมาณว่าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลไปอยู่ที่ไกลๆไปอยู่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็จะก่อเกิดเรื่องความเจริญรุ่งเรืองให้กับคุณเพราะว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวตนและการงานก็จะเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะคะเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม แล้วดาววินาศนะก็เข้าสู่วินาศนะหนึ่งปีครึ่ง แล้วลาภะนั้นก็จะเข้าทับตัวทับตนคุณด้วยในช่วงของวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ดาวพระเสาร์นั้นจริงๆแล้วมันอยู่สองปีครึ่งต่อหนึ่งราศีแต่จังหวะนี้มันอยู่ในวินาศนะอยู่ไม่ครบสองปีครึ่งมันอย่าเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วเข้าสู่ราศีมีนซะก่อนในวันที่สิบเก้าพฤษภานะคะเข้าทับตัวทับตนคุณในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์เรื่องของเอ่ออาจจะได้รับมรดกหรือเป็นนายหน้าค้าขายอสังหาริมทรัพย์ได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์หรือทำงานที่มีลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่าแล้ว อ่ามันก็จะ มีเวลาช่วงจังหวะไหนไม่แน่ใจนะคะมันก็จะถอยกลับเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันยังอยู่ไม่ครบสองปีครึ่งเลยนะคะดาวพระเสาร์นะคะเอ่ออย่างไรก็ตามนะคะคุณลัคนาราศีมีนในช่วงจังหวะที่ดาวเข้าสู่วินาศนะในวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้ตำแหน่งเกษตรคุณต้องมีเรื่องของการระมัดระวังด้วยระมัดระวังเรื่องของความเสียหายระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุระมัดระวังเรื่องของความเดือดร้อน คุณต้องระมัดระวังเรื่องของการที่ขับขี่รถยนต์หรืออะไรก็ตามแต่อาจจะก่อเกิดเรื่องอุบัติเหตุเรื่องของความเสียหายเรื่องของความเดือดร้อนก็ได้ด้วยหรือถ้าคุณทำแก้เคล็ดในเรื่องต่างๆที่แม่หมอได้พูดไปนะคะก็จะก่อเกิดเรื่องของการที่จะมีลาภผลผลประโยชน์จะมีการเงินที่เข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสที่มันก่อเกิดเรื่องที่ดีเกิดขึ้นถ้าทำที่ถูกโฉลกนะคะมันเป็นการแก้เคล็ดทำให้เราไม่ก่อเกิดเรื่องของความเดือดร้อนเรื่องของความเสียหายแต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อมันเข้ามาเป็นเกษตรแล้วเกษตรก็แสดงว่ามันมีความมั่นคงขึ้นเป็นสองเท่าเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวินาศนะมันจะก่อเกิดลาภผลผลประโยชน์การเงินให้กับคุณอย่างมากมายนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับดวงดาวแต่ละคนด้วยนะคะว่าในพื้นดวงดาวพื้นดวงเดิมของคุณนั้นมีอะไรบ้างอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะถ้ามันไปกระทบกระทั่งมันอาจจะลดทอนลงในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์หรือเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ